สวัสดีครับ วันนี้ก็ ได้เอาดินมาเสริมนะครับ ผมกองดินมาให้เสริมมาเสริมให้กับช้างพลายธันวานะครับ ผม ให้เขาได้นอนได้เกลือกได้กลิ้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมถ้าฝนไม่ตกก็จะเสริมมาอีก สักสองสามรถนะครับ ผม ให้เขาได้ นอนกองดินเป็นดินทรายนะครับ ผมทราย ทรายทรายนานะครับ ผม จะ ดันลงไปอีกนะครับ ผมเอ่อน่าจะได้อีกสองสามรถนะครับ ผม อ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกคะแนนนะครับ ผมที่เมตตาช้างพลายธันวานะครับ ผม อ่าเราก็จะแบ่งไป อ่า แบ่งไปครับ ผมแบ่งแบ่งไปหาอ่ากองดินนะครับ ผม อ่าเพื่อให้เขาได้นอนนะครับ ได้เล่นนะครับ ผมเล่นกองดินกองทรายนะครับ อ่าขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมที่เมตตาช้างพลายธันวานะของเรานะครับ ผม อ่า ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมอ่าเดี๋ยวเขาก็จะเล่นแล้วครับ ผม อ่าสงสัยคืนนี้ก็จะนอนเกลือกเลยนะครับ ผม ชอบนะครับกองดินแบบนี้ครับ ผม พรุ่งนี้ก็ถ้าฝนไม่ตกมากครับ ผมก็น่าจะได้อีกสักสองเที่ยวนะครับ ผม สองรถอีกครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับผม